ของประเทศญี่ปุ่น
อันจริงมาดิ ฮะ อันนี้มาดิ อันนี้มาดิ มาดิ มาดิ ใจนี่โอ้ยจ่าที่ชั่วเนี่ย เขาจีเขาจูทานเขาจี เขาจะทาชิพุทธิฮัดเขาจะช่วย ที่คือสุดท้ายของท้ายที่จะ ท่านจะคิดอย่างไรทุกคนท้ายอย่างจริงอย่างเดียว มึงคิดจะไม่พูดอะไรเลยเหรอเฮ้ย โอ้ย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  อะไรนะ ตอนเสาร์เลยตอนแรงถึงตอนเสาร์จะได้แต่ อะไรอ่ะ กูจะมาก็จะ มานี่ ชื่ออะไรแล้ว ได้เวลาปวดหัวกูแล้ว วิดพื้นดิ พอ เอาปืนออก ยืนขึ้น เท้าต้อง ซิทอัพ10 ที
ยังไง
นอนลง แล้วก็ซิทอัพ10 ที หันหน้าทางนี้ หันขาไปทางนู้น หันขาไปทางนู้น ขาไปทางนู้น เอาหน้าไปทางนู้น เอาหน้าทางนู้น แล้วก็นอนลง บ้านซิทอัพอย่างนี้เหรอ หงายหงายหงายขึ้น นอนลงไป อ้าวเราดันหน้าท้องขึ้นมามานี่ขาเหยียดไว้
1 2 3 4 5
เอาพอ เอาไว้เลยขึ้นใส่กระเป๋าไว้ ขวา4 ทีซ้าย4 ทีกระทืบ อ๋อ มานี่ดิ อยู่ท่าแถวพัก30 ทีพอ ดูครูฝึก30 ทีนะดูครูฝึกก่อนอย่าเพิ่งทำดูครูฝึกก่อน30 ทีดนตรีมา มึงจะเต้นทำไม
เฮ้ยดูเหมือนว่ามีใครมารอเรา
ใครวะ
ลงมาคุยกันข้างล่างนี่
ลงมาดิ
รูปร่างไม่น่าเป็นตำรวจเลย ฮะ ชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชื่อจ่อยครับ
ฮะ
ชื่อจ่อยครับ
ไอ้จ่อย แกคนที่ไหนวะ
คนทุกที่ครับ
กดเหรอ
ตำรวจนะครับตำรวจครับ
มา
เราจะยิงทำไมเนี่ย
ยิงขู่
ปืนเรายังพอสู้ได้มือเปล่าสู้ได้เหรอ
ถ้าเสียงดัง ชาวบ้านข้างนี้เขาจะได้ยิน
หมู่บ้านข้างหน้าจะรู้
รู้ว่าเรามาปล้นรถไฟ
เฉียบแหลมมาก
เพราะฉะนั้นเราทิ้งปืนสู้ด้วยมือเปล่า
สู้ไก่จอยก่อน
เฮ้ยไอ้จอยไป
ไป ลุย
วางปืน
ต่อยต่อยต่อยเลย
รับให้ได้ดิ
โอเคครับ
หัวเนี่ย
สารเนี่ยหัวยุบไปแถบเลยแล้ว
มันเริ่มโมโหเริ่มกัดฟันแล้วอ่ะ ก็พอได้ไหมล่ะ
ได้มาโยน
เอ้ย
มา
นิ่งๆบอกนิ่งๆ
นิ่งๆนะครับ
เอาพูด
แป๊บหนึ่ง แป๊บ เมื่อกี้กูไม่นิ่งเหรอ
ให้โอกาสอีกทีหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ใช่ อันนิ่งๆอันนิ่ง
นิ่งๆนิ่งๆ
เฮ้ย จอย ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะวะ ขออีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่มันเข้ามาตบทีแรกมันกระซิบถามเพื่อนแล้วว่า ตบอย่างเงี้ยได้เหรอ
ได้แล้วมันว่าไง
น้ำหนักมือคือได้
มันขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งลูกพี่
ไอ้จอยวางหมวกแล้วแกมาสู้กับฉัน
มือต่อมือเลย
ถ้าแกไม่ถอยมาแล้วก็ ทองทั้งหมดเงินทั้งหมดต้องเป็นของฉันสองคนเข้าใจไหมถ้าแกขัดขวางแล้วก็ เข้ามา
เป็นไง
เฮ้ยสู้กันสู้มันเฮ้ยเข้าไปเข้าไปสู้ สู้ เฮ้ย
ไอเวรแล้วตบไม่เป็นด้วย แล้วตบซ้ำที่เก่าอ่ะ มันน่าจะตบแบบปลายมือ
ไม่นี่ตบทั้งมือ
อันนี้มันโอ้โหเต็มมือ
ทั้งมือแบบตบมือเลยอ่ะ
ไอ้จอยกูจะฆ่ามึง
มันไม่ก็
อะไรอีกอะ
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน